โอ้ไดฟูกู
อะไร
เนี่ยเจอสองร้านเลย
เออ
ร้านสตรอเบอรี่
ดู
อ้าว นี่ถังหูลูก ถังหูลูก
อันนี้เจ็ดสิบเก้าอันนี้ไม่รู้
ถังหูลูก นี่ยาวไปถึงนู่นเลยเดี๋ยวนี้ใหญ่กว่าตรงนั้นอีก
เอาตรงนั้นมันมีชื่ออยู่แค่นั้นแต่ว่าร้านไม่เต็มนะ
ใช่ใช่แต่ แต่ก็จะซ้ำๆกันไปเหมือนเหมือนแบบเอามาลง อุ้ยข้าวกะเพรา
กะเพรา มัสลินเว้ยเฮ้ย
ใช่ใช่ เนื้อย่าง
หมี่คุกไก่ฉีก
มีคลุกมีคลุก โอ้ ยาวไปถึงนู่นเลยเหรอ ตายแล้ว
เราต้องเดินดูก่อน
ไม่มีสติ๊กเกอร์แต่กูจะเข้ามีอะไรไหมอ่ะ
พวกพวกมันมาให้เข้าแหละ
กูจะเข้ามีลายไหมอ่ะ ทางเข้าร้านนะฮะ ข้าวหมกแน่โอ้โห ดูดู น่าอร่อยโอ้โห มีไก่ปาปริก้านะครับ ชาชีส โอ้ของกินแบบเยอะ ซ้ำกันไหมก็ก็ก็ไม่ค่อยซ้ำกันนะ ก็ร้านส่วนใหญ่ก็ก๋วยเตี๋ยว ปลาท่องโก
แต่คนก็ไม่แน่นนะ
กระเพาะปลาโอ้แต่ มันก็ก็กระจายกระจายกันไป ชีสบอลนักเก็ต เออน่ากินน่ากิน แตงโมแตงโม
แต่ว่าคนเดินเท่านี้ก็คือร้านมันก็ยังร้านไหนไม่มีก็โล่งนั่งเหงา
ซูชิ เอานั่นมันขนมนี่ครับ นั่นไงหม้อแกงเผือกหม้อแกงถั่ว
ไก่
โอ้นี่ก็เหมือนงาน งานหลักเมืองอย่างหนึ่งเลย
โอ้โห
เดินยาวไปถึงนู่นไอ้ฉันให้กุญแจกันไปแล้วนะ ไข่หมึกไข่หมึก
Station
ฮะ We drink we drink
ไอติมไหม เนี่ย
คานาฟาดูไบ เนี่ยนี่ก็มี
อืม
สมใจอยากแน่เลยเออแต่ร้าน <laughs> ไปขายอยู่ไหนวะ
ข้าวหน้าเนื้อเหรอ
เออ
ยังไม่เห็นร้านขายเนื้อเลยนะเห็นแต่ไก่
มีมีไอ้ตรงนู้นเขาเรียกอะไรอ่ะ
มีเสื้อผ้าแล้ว ใช่ไหม
ใช่
อันแสดงว่าร้านขายเนื้อไม่มาตรงนี้แน่เลย ใช่ไหม
น่าจะนะอันนี้มันเป็นโซน
เสื้อผ้า
เสื้อผ้านะครับชุดลายยอเสื้อผ้าชุดลายยอ
ของใช้
เรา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 หิวครับ เราหิวครับเราจะไม่เดินไปตรงนู้น ตกลงยาวร้านไหน อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
นะเคบับ
เคบับ
ไม่เคยกิน
เอาไหม เคบับ
เอาไหมเอาซื้ออันหนึ่งนะแบ่งกัน
ไม่ไม่
ไม่เคยกินอ่ะ
ไม่แบ่งได้ไหม
ก็ไม่เคยกินไม่เคยกินอ่ะ
ซื้อสองอัน ซื้อสองอันเลยไม่แบ่งอ่ะเราไม่แบ่ง ไม่ไม่เราไม่แบ่งอ่ะเราเราอยากกินไม่อยากแบ่ง
เอาเคบับเนื้อ
เคบับเนื้อ
มันมีเนื้อกับไก่
เคบับเนื้อสองชุด ครับผม โอ้ดู ของกินยาวไปถึงนู่น โอเคเดี๋ยวเรามารอเคบับก่อน เราได้เคบับกินแล้ว เอาเร็วจัง
อ๋อเขาจะมีถุงให้ด้วยใช่ไหมขอถุงด้วยก็ได้ค่ะ
ไปไปต่อเอาเอาเคบับอะ
ทำไมอ่ะ
จะกิน อ่าถือไปก่อนก็ได้อ่าอยากถือถือไว้
กลิ่นฝรั่งอ่ะ
ร้านเนื้ออยู่ไหนเนี่ย ฉันจะกินร้านเนื้อ โอ้ เอ็นไก่ทอด โอ้น่ากิน ไข่หมึกผัดไทย <coughs> โอ้ใน corn dog โอ้ corn dog corn dog เอาหนมเหรอ
ไม่แกเห็นบอก
กะกะไปกินที่บ้าน <laughs> ที่บ้านเต็มตู้เย็น
อ๋อ
อันนี้งานยังมีอีกหลายวันเดี๋ยวค่อยมามาสืบ ตอนนี้มาสืบก่อนมาสืบราชการว่ามีอะไร ขนมเบื้อง แต่ขนมเบื้องโตเกียวใช่เขียน เขียนขนมเบื้องอยู่ ไส้กรอก เฉาก๊วยเฟี้ยวฟ้าว โอ้ลูกชิ้น
ลูกชิ้นปั้นสด
เอาเหรอ
เอาไหม
เอาเอา
อยากรู้ว่าเป็นไง
ลูกชิ้นเนื้อ
เอากี่ไม้
ไม้ละห้าบาท
ไม้ห้าบาทครับได้สิบไม้ฟรีไม้หนึ่ง เอากี่ไม้
อันนี้เอ็นใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เอ็นเอาเอ็นเอ็นสักห้า เนื้อ
มันเลือกเอ็นหมดเลยใช่ไหม
อ่ะเหมือนหมดแล้ว
เอา <laughs> เหมือนกันหมดอ่ะงั้นเอาสิบไม้
ใช่ สิบไม้ได้ขายไม้หนึ่ง
นี่ปั้นสดเลย
อ๋อ ต้มเลยตรงนี้ อ๋อสิบไม้ก็ได้สิบสองไม้
ชิมเดี๋ยวหรือยังครับ
ใช่ไหม อ๋อปีหนึ่ง
สิบฟรีหนึ่ง
ลองชิมก่อนไหมครับ
ฮะ
จิ้มจิ้มเลยไหม
จิ้มเลยไหมเหรออ๋อเขาถามว่าชิมไหม
ชิมชิมชิม
อ๋อเอาดิเอาดิ
เอาลองลองลองก่อน อร่อยนะฮะ อุ้ยย่า สแกนเลยครับ
อ่า
ไอ้เจ้ายังมา
ห้าสิบ
อร่อยไหม อร่อยไหม
น้ำจิ้มเข้มข้นมาก
ห้าห้าสิบนะ
ใช่ครับ
สิบไม้ห้าสิบ อ่านี่ครับห้าสิบบาท
น้ำจิ้มเขาเข้มข้นมาก
อ่าทำเองทำเองทุกอย่าง
อร่อยนะ อืมถ้ากินกับผักสดเข้ามากเลย เนาะ
ทำเองหมดเลย
เก่ง
จิ้มเลย รสชาติเป็นไงบ้างแม่
อืมเด้งอ่ะ
รสชาติเป็นไงบ้าง
เข้มข้น
สิบเต็มเท่าไหร่ สิบเต็มเท่าไหร่ครับ
สิบเต็มเท่าไหร่
อ่า
ผมให้เก้า
ให้เก้าเหมือนกัน
อ้าวเก้า
เพราะว่า ผมติดเค็มว่ะ
ไม่เค็มแล้ว
ไม่ผมติดเค็ม
อ๋อติดเค็ม
อ๋อเขาเขาต้องกินกับผัก เพราะฉันถึงบอกว่าถ้ามีผักจะอร่อย
ชอบ
ไม่บอกไง
ไม่ชอบชอบแบบเนื้อลูกชิ้นแบบที่เค็มๆหน่อย
อ๋อหมายถึงลูกชิ้นไม่ใช่น้ำจิ้มอันนี้เด้ง
แต่อันเนี้ยเด้ง อันนี้เด้ง
น้ำจิ้มให้เท่าไหร่
น้ำน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มเข้มข้นอร่อย
แต่ไม่เผ็ดเป็นคนชอบเผ็ดเผ็ดชิบหาย
เผ็ดแล้ว
ไม่เผ็ด
ลูกค้ากินไม่ได้ไง
ได้แล้วรสชาติกลาง
เผ็ดกลางบางกลาง ไม่ได้เผ็ดมากเลย ใหญ่ใช่ไหม
อร่อยอร่อย
ๆแยกไปเนาะ
แยกแยกแยกดีกว่าแยกดีกว่า เดี๋ยวกลับไปจกบ้าน
อร่อยบอกต่อไม่อร่อยเก็บไว้ในใจ
อร่อยบอกต่ออร่อยลง YouTube อร่อยลง YouTube ไม่ต้องห่วงบังมานบังมันบังมันบังมาน นะครับอยู่ ตลาดรอมฎอนริมแม่น้ำ ในยะลาเนี่ยครับมากินกันได้ ยำ ข้าวหมกอาหรับ อันนี้ลูกชิ้นปลาแบมะที่อยู่นั้นนะใช่ป่ะ ลูกชิ้นปลาแบมะที่ที่ขายอยู่ ตลาด เอาจริงดิ
ไม่เจอข้าวหมก
เออ
เขาไม่มาขาย
ข้าวหน้าเนื้อกู
เขาไม่มาขายตลาด
ใจร้ายมากเลยก็เห็นบอกจะมา หู
อ๋อนั่นเคฟน่ากิน
เออเครปเครปน่ากิน อันดาเครป สุกี้น้ำ เอาสุกี้ยากี้ทะเลรวม ในเกี๊ยวเด้งปั้นสด โอ้ไก่ย่าง
Ya, cepat lah.
เอาแหนม <laughs> ทำป้ายเหมือนร้านเดียวกันเลยตะกี้ เหมือนทำมาร้านเดียวกันเลยอะ
ร้านไหน
ร้านที่เราซื้อตะกี้
ลูกชิ้นเนื้อเหรอ
เออเหมือนเหมือนร้านเดียวกันเลย
เยอะซื้อของกินมาเล่น กะเพราไหม
เออสงสัยต้องเอากะเพราอ่ะ ต้องเอากะเพราแล้วอ่ะ อันนี้อันนี้ได้เลยเหรอ
ข้าว ข้าวเปล่าสี่
ได้เลยเอาเนี้ยแหละ มีมีกะเพราเนื้อไหม อันนี้เออกะเพราเนื้อเนื้อชิ้นกะเพราเนื้อชิ้น โอ้ย นี่ก็น่ากิน
ข้าวเปล่าสี่
อะไรอ่ะ
เอาเอากล่องหนึ่งไข่ดาว กะเพราเนื้อเพิ่มไข่สิบบาท
เป็นห้าสิบ
เป็นห้าสิบ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ข้าวเปล่าสี่แล้วก็ ข้าวกะเพราปะ กะเพราไก่
รวมมิตรหกสิบ ถ้ารวมมิตรหกสิบ
ไข่ได้ว่าบอกไข่ได้ห้าสิบ
เออก็เนี่ยกิน
เนื้อห้าสิบ ถ้าถ้าไข่ดาวด้วยหกสิบ
อ๋อได้ได้ได้
นั่นราคาเขาอยู่ตรงนั้น
ไม่เห็นเว้ย เข้าอันนี้ครับ
เนื้อ ไข่ดาว
ครับ เป็น หกศูนย์นะครับ
เออได้ได้ได้
อันนี้จ้า สปาเกตตี้ มักกะโรนี ไปล้อมา
เอาเนื้อย่างไปกินไก่นั่นก็ได้
เอา เอาเนื้อย่าง เลาะไปเลาะมาหมดตูด อันอันนี้ไก่ใช่ไหม
ไก่
อันนี้ไก่นี่เนื้อ เนื้อสิบบาทเหรอเอาสักสองไม้ไปกินกับข้าวเอ้ยอย่าอย่ามาปนกันนี่ฉันชอบกินมันๆอันนี้
ก็ฉันก็เลือกมันๆเนี่ย
แยกไว้แยกไว้ ของใครของมัน
ข้าวเหนียวไหม
อืมไม่อ่ะ
แต่เล็กๆน่ารักดี
อันไหนอันหนึ่งนะ
เป็นเป็นเท่าไหร่ครับ
อ่ะอันนี้ยี่สิบสี่ห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าศูนย์ครับ
จ้า
อันนี้แปะห้าบาทใช่ไหม
อ่าไก่ห้าบาทเนื้อสิบบาทนะข้าวเหนียวห้าบาท
ไก่ห้าบาท
ไม่ว่าข้าวเหนียวไหม
อ่า
ข้าวเหนียวกับห้าบาท
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ข้าวเหนียวแปะละห้าบาท
มีหมี่คุกมีคุกอีกแล้ว
พอแล้วกินข้าวกินเนื้อได้แล้วไปกลับบ้าน
ข้าวหน้าเนื้อกูอยู่ไหนวะ
ไม่มา ไม่มี
หาข้าวหน้าเนื้อไว้
เขาไม่มา
ข้าว